สบายดีเนาะเขียวรับจันทร์ซื้อซื้อแท้ซื้อเขียวน้ําแก้วรับจันทร์เนาะเป็นคนแขวงวิงจันทรเนาะคนแขวงวิงจันทรสอบป,ปวาวแต่ว่าตอนนี้มเม็ดเวียกอยู่ไทยมาให้เวียกอยู่ไทยได้ได,ได้ประมาณสองสองปีครึ่งแล้วเนาะแต่ว่ายอ้อนสภาพโควิดย้อนโมนมีเงินได้อะไรเนาะถึงไม่ได้กลับบ้านเราก็ต้องจําใจยอมเหดเวียรอยู่ประเทศไทยต่อเพื่อหาเงินส่งให้เมใ่เมให้น้องอยู่ทางบ้านเนาะ คือที่ว่าวเราเขียวเนี่ยเป็นเป็นมีโบเมนว่าคนไทยเออคนลาวร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะกามีพอตูต้เนาะพอตู้เรือโพเทาอะนะเป็นเป็นคนไทยเนาะเป็นคนไทยโอเทาเสียตั้งแต่เขียวตอนอยายุแปดปีนะแปดขวบตอนนั้นกบเข้าห้องเฮียนอยู่ห้องประสอนะตอนนั้นก็ยังบ,บุ้งู้อย่างเธอดอกเพราะยังเป็นเด็กน้อยอยู่นเนาะจนว่าหญยมาเนะาะาอหญ่มาแล้ะกะ เออเฮาหญ่มาคือตอนอยังน้อยนะฮะก็มีความฝันอยากมีอาชีพการงานอยากมีเงินเดือนเนาะอยากมีเงินเดือนหลายหลายอยากมีอาชีพการงานที่ดีอยู่ซักตาอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องของเด็กน้อยลาวส่วนหลายก็เป็นแบบนี้บ่ทุกคนเนาะที่ว่ามีความฝันเพราะว่าพ่อเมย์ได้ปลูกฝังมาตั้งแต่น้อยว่าเออใหญ่มาต้องตั้งใจเฮียนต้องตั้งใจเรียนแต่น้อยตั้งใจเฮียนอดทนอย่างนะเฮียนในีมันเก่ง ยายมาให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายคือเขาแต่ความจริงมันโบแมนเนาะถึงว่าที่ฮาเทียนเกงสํำใด้เนาะเฮใยายมาฮาก็ต้องใช้ความอดทนคือกาเฮาก็ต้องหาเงินแมนบอโบแมนแบบเียนจบมาแล้วเฮาสิได้เออเฮดเวีกยยูรัดนำรัดเฮดเวียก,ยดดดยกได้เงินดีๆเลยโบแมนมันต้องใช้ความอดทนพยายามเนาะโบแมนว่าเรื่องหาเงินมันสิแเป็นเรื่องง่ายๆเนาะพวกเจ้าแมนบะแล้ว คือเขียวนี้จบม .7 อ,อยู่ฮงเฮียนม .2 ออเมืองเฟืองแขวงเวียงจัดนะตั้งแต่ตอนอยังน้อยจิเบ้าให้เบ้าให้เขาเบ้าให้ฟังตอนอยังน้อยเนาะคือตอนอยังน้อยอยู่บ้านคอยอยู่บ้านอ่าอยู่คือหมู่บ้านคอยเนาะมันจะเป็นหมู่บ้านแบบว่ามันจะมีเล่าเทิงเล่าสูงเล่ากลางอย่างเี้นะแต่ว่าฮงเฮียนบ้านคอยมันเป็นฮงเฮียนหอแต่ป .2 ปหนึ่งปอสองครูสอนก็มีแต่สองคนเท่านั้นเนาะครูสอนก็มีแต่สองคนแล้วบันนี้แล้วนนลที่นี้ละ่ะจุจบปอสองมันบอจุบปอสองตอน,นอายุแปดปีปสามก็ต้องเข้าไปเข้าห้องเรียนใหญ่พาทลันซะห้องเรียนใหญ่มันก็มีหอแต่เอ่มอมมตอนนั้นยังมีหอดแต่มสามตอนค่อยเฮียนเนาะมีหอดตีมสามจนว่าเอ่อ ต้องย่างไปเฮียนอีอยู่บอลน,นึงอะนะโมแมนอยู่บอลเกา่าเลยอันย่างไปหุงเฮียนต้องย่างไปหุงเฮียนย่างหุงเฮียนกเกือบครึ่ง่วโมงย่างไปโอสมัยนั้นเขาพากันย่างเนาะหลังๆมาจนว่าเข้าห้องห้องปัวห่แเ้วเขาจงพากันซื้อรถทีมเออนิยมกันพ่อแม่ผู้ปกครองกันนิยมซื้อรถทีมให้ลูกจริงๆนะตัวเองค่ะตอนอยู่ปัวหาอย่างบริสุทธิ์เธอแต่ว่ามา,ม,ามอน,นึงเนาะม,มีมีเอื้อยซื้อให้เนาะเอื้อยซื้อให้ มามอหนึ่งฮอดมอสี่เนาะมาเออเข้าฮอดมอสามมอสามก่อนฮวงเฮียนโตนั่นมันจึงสร้างตั้งมอสี่ขึ้นเนาะจึงมีมอสี่เฮียนมอฮอตมอสี่และกับมอห้าก็ต้องไปเข้ายูโรงเรียนมอสองเมืองเฟืองเนาะเข้าเฮียนยูมอสองเมืองเฟืองอะนั่นกับอ่าตอนเข้าเรียนยู่มอสองเมืองเฟืองมาคนเขากับมีรถจักรเนาะเขาก็ขี่รถจักรไปสินะแต่คอยบ่มีเนาะ ย้อนความจนเนาก็ต้องแบบว่าแต่ว่าดีแต่ว่ามีเขามีรถทับทรงเขาให้เอาใจเป็นเป็นปีสิน่ะเป็นปนีเป็นภาคเิียนสิน่ะปีหนึ่งก็ประมาณเ 9, 100, ก้าแสนกรีบตอนนั้นเนาะเก้าแสนก,กบบสรีบกับโบไดโบไดสำหรับมันก็บโบได้เพลงมันก็คุ้มคายอยู่เก้าแสนกีบมันกับสาหรับเฮามันก็บโบได้เพลงหลายเนาะแต่ว่าย้อนความจนและย้อนเฮาบ่มีเงินแหละเอาก็จําเป็นเนาะ คือถนนบ้านเฮามันกะลำบากเนาะถนนเป็นถนนทางลุกลังเนาะภาษาไทยเนาะเป็นทางลุกลังวะสันลําลำบากเวลโอ้ขี้ฟุ่นนี่บ่อยว่า,าไปโรงเรียนตะละมือกินขี้ฟุ่นต่างเขาเนาะขี้ฟุ่นแบบทางเขากําลังซ่อมแปลงหมส่สชเห็ดทางไม่ขออยายทางให้มันกว้างออกสินะโอ้ลาบากชีวิตเอาแต่ว่าเขียวเนี่ยจิว่าให้ฟงังครอบครัวบริเ่ณครอบครัวได้ เขียวนี้เป็นคนนครหลวงอิงจันท์บ้านเกิดแฮยูบ้านเฟียงดาเมืองไซสเสียถานนครหลวงอิงจันท์แต่ย้อนครอบครัวแตกแยกเนาะก็ต้องย้ายมาอยู่บ้านเมยู่เมืองเฟืองตอนตอนนั้นอายุประมาณสี่ห้าขวบนกะ็บางเทือคืออันนี้เขียวจะไปเอาไปเว้าในอีพีต่อไปเนาะอีพีนีันเขียวจะเว้าแต่เท่าน้กรเนานะเรื่องครอบครัวเนาะแต่ว่ามาเล่าเรื่องเขียวจบมเจ็ก่อน เกี่ยวจมอเจ็ดช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าเฮ็ดเือนแดเฮ็ดเงินเฮ็ดซานเงินกับบมีเนาะสมัยก่อนลาบากไยฝนตกฟ้าลมไปขออยู่เฮือนเขาเนาะบูมีเฮือนอยู่ตั้งแต่น้อยเนาะแม่คือแม่เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยเลี้ยงหามาตั้งแต่น้อยนะจ้างอาบายเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่สินะทุกมือนี่เขียวกับคิดหาแม่ตัวเองจะเอา คือในบางคนเนาะเขามาเห็นเียกอยู่ไทยบางคนเขาก็ไ่ดได้มีภาระแต่ว่าเขาคิดว่าแม่เขาลำบากเนาะสมัยเนาะเด็กน้อยสมัยตัวเองยังน้อยเสียแม่ตัวเองลำบากายคือเราใหญ่แล้วว่าเขาหาเงินได้เขาก็บอก่อยากให้แม่ลำบากเนาะการจำเป็นมาหาเงินอยู่ประเทศไทยให้มันมีเงินส่งกลับบ้านให้แม่ทุกเดือนเดือนใดที่บม่มีมีหนี้มีสินมีอย่างเขากา็ท้อเนาะแต่กระอด ทนไปเนาะพี่น้องลำบากก็ต้องสู้ต้องทนเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองเนาะแล้วก็จบจมอเจ็ดเฉียวก็ขึ้นมาเวียงขึ้นมาเวียงจันท์เนาะมาอยู่บ้านมาเฮือนแม่ป้าอยู่เวียงจันทร์แม่ป้าโอ้ยมีป้ามีลุงหลายอยู่เวียงจันท์นะเพราะว่าบ้านเกิดแท้ๆอยู่นครหลวงเนาะบุมเมนอยู่เมืองเฟืองแต่ว่ายายไปอยู่กับรบนำเมย์ตอนอาย,อยุสีข่ขวบมาความย้อนครอบครัวแตกแยกกันก็นเลย ครอบครัวก็เลยบุเป็นครอบครัวเนะาะจจมวเจก็เลย้ายมาอยูอ่ามหาวิย,เยวาเขตวันสาความจริงบบได้มามหาวิยาเขตตอน,นอายุจจมวเจตเนาะมวเจกับเมื่อปีสนะองพันสิบเก้าสองสองพันสิบแปดสองพันสิบเก้าเนาะจจมวเจดเป็นรุ่นที่เก้าของโรงเรียนมอสองเมืองเฟืองนะเนาะอ่ามาเจหันนั้นความจริงบบไดโจมวเจแลวมหาวิยาเขตคือก่อนหน้านั้นก็คืออยู่มสี่มหานะเวลา หากคุงเฮียน่ะเกี่ยวกับบว่ยกจ้างดำนาอยู่บ้านเนาะก็เลยมาหาเวียกอยู่นครหลวงเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานเนาะเฮเียงอยู่โรงงานกะบุพอกินพี่น้องมันเงื่อนเดอนถึกดึกหลายบุพอกินแต่ก็เฮ็ดไปพอได้ซื้อเครื่องสุดนังเฮียนเนาะได้ซื้อสุดดังเฮียนได้ซื้ออุปกรณ์การเฮียนเข้าองเฮียนเสียค่าเข you, home, My My ้าองเฮียนจังสีนะมันกะถามว่ามันได้ส่งกลับบ้านให้ม่บ่มันกับบริส่ท์เนาะแต่ถามว่าทางบ้านอยาก มีเงเออยากได้เงินกับเฮาบบเฮาไม่เดียว่นก็นอยากได้เนาะคนกน็อยู่บ้านมันก็บุมีอย่างเห็ดเนาะพี่น้องทํปลูกผักหักหน้าหากินทํทาตามธรรมชาติเฮ็ดยามเห็ดหนาก็เห็ดหนาสิน,น้ำนาก็บ่บได้หลายดอกนาก็น้อยเดียวสองล3ไสามลสิน่ะหากิามันพอกินบ่ต่ละปีมันก็บบได้พอแต่ว่ามันก็พอที่แบบว่าถึงว่ามันจะพอ่พอยังในหน่อยอ่ก็บ่บได้ซื้อข้าวบดปีอ่ะนะรามอมา จมาเจนมาฮิเวกอยู่ไทยก็เออมาที่แรกก็ยืมเงินมาได้โบเมนว่ามีเงินติดโตมาได้โบเมนว่าพ่อแม่เอาไ้มาได้คือยืมเงินดอกเขามาเนาะยืมเงินดอกเขามาก็โอ้ยเงินดอกแต่มันเป็นเงินกลุมสาพันแม่ยิงเนะสูงกลุ่มสาพันแม่ยิงมากตอนนั้นมีเงินติดโตมาสี่พันสี่พันบาทมากับนาสาว น้าสาวพามาคือตัวเองกับลงทุนทุกอย่างเลยซื้อเฮดพาสปอร์ตพาสปอร์ตพิเอือ้อเอื้อเฮดไห้เนาะมาไทยกับมาอยู่น้ำเอื้อยูยู่น้ำน้าสาวน้าสาว,าสาวเขามีแฟนคนไทยเนาะมาอยู่ที่แรกก็มาอุดรธานีมาอยู่กับน,น้าสาวก่อนเนาะพอนั้นโดดนมากรมาอยู่มาตอนนั้นมาส่วงปีใหม่เลยเพิ่อยู่อุดรเนาะแล้วปีใหม่เพิ่นกะย่ามาเฮดบอลเฮดเวีย bon กอยู่ระยองเนาะหรือยูระยอง ก <S an> ็เลยมามาหาโมมาฮิตเรียกที่แรกกับมาฮิตโรงงานน้ำดื่มโมฮิตเบียกนักคือมาตอนนั้นกับฮดเ,เอกสาสร์ฮิเอิมโบยูคือจีบอกไว้เลยว่าถึงเขาจีเป็นคนลาวเว้าภาษาไทยอาว่เาเว้าภาษาลาวมาฮิตเบี้ยอยู่ไทยนะเฮ้บ่าภาษาลาวเข้าใจภาษาไทยถึงเราจะพูดภาษา,าไทยได้เขียนภาษา,าไทยได้ยังไงเราก็ยังเป็นคนลาวนะครับทุกคนเราก็ยังเป็นคนลาวเราก็ต้องทำอกสาสรนะ ไม่ใช่เราไม่ทําเราต้องอยู่ทางอย่างถูกต้องนะคืออยทําเอกสารหมดเยอะนะครับหมื่นแปดหมื่นแปดพันบาทนะมันไม่ใช่น้อย,อยสําหรับเราอะแต่ว่าเราเขาไม่ได้จ่ายทีเดียวในจ้างเขาออกให้แล้วเราก็ทยอยใช้นี้เขาไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนอย่างเงี้ยอืมคือเราทําเราไม่ได้หวังว่าจะอยู่ที่นั่นหรอกคือเรามาที่แรกเนาะเราก็ไม่รู้ว่าจะไปหางานยังไง,งพี่สาวก็เนะ้าสาวก็ไม่รู้จะหายังไงให้ พออนุญาตว่าภาษาไทยเนาะคือเขาไม่รู้ว่าเขาจะหางานให้เรายังไงอะเราก็จําเป็นต้องอดทนอยู่ทําเอกสารพอนานๆไปมันมาโควิดมันมาเอกาสารเราก็ไม่ได้เอกาสารไม่ได้นะมันโควิดไงคือเอ็มูยูมันต้องห้ามไปทาทีลาวอะมันนานนะทุกคนเป็นปีนะกว่าจะได้เอ็มูยูมันไม่ใช่ว่าเดือนสองเดือนนะได้ นี่มันติดโควิดเงินก็จ่ายไปหมดแล้วอย่างเงี้ยโอ้โหเรารอแล้วรออีกรอแล้วรอเล่าอย่างเงี้ยเราคือเอกสารเราไม่ได้เสียเงินไปฟรีๆเราก็ต้องคือเรานายจ้างเขาก็นับวันเขาทําให้เราเบื่อไม่รู้ว่าทําไมคือบางวันให้เราทํางานนะทุกคนให้เราทํางานแล้วก็ไม่ให้ค่าแรงเราอย่างเงี้ยเหมือนเอาเปรียบเราคือเราก็พูดอะไรไม่ได้เราก็เป็นแค่ลูกจ้าง ถึงวันหนึ่งเราอยู่ไม่ได้จริงๆผมก็ตัดสินใจลาออกแล้วก็มาหางานใหม่ถามว่าลาออกอ่ะคนที่ทํางานเขาอยากให้ออกเขาไม่อยากให้ออกเลยคือทํางานลงน้ามันงานหนะักคือไม่มีคนช่วยเขาอะไม่มีใครอยู่ได้โรงงานตรงนั้นนะอันนี้ไม่ได้ว่าเอดูถูกนายจ้างใครนะก็คืออันนี้เล่าตามความจริงพูดตามความจริงเลยคือเราเจอมาอย่างไงเราก็พูดอย่างนั้นนะคะทุกคนเราไม่ได้เสียแซงอะไรทั้งสิ้น คือเรื่องเงินนะเขาจ่ายให้จริงแต่ว่าเขาเอาเปรียบเราทางอ้อมอคือเราก็พูดอะไรไม่ได้เราเป็นแค่ลูกจ้างสุดท้ายเอกสารเราก็ไม่ได้แล้วก็หาง,งานใหมก่ก็ไม่ใช่ว่างานดีนะมันก็ไม่ดีแต่ว่าเราก็อดทนอยู่นะครับทุกคนนี่แหละในงานไทยในงานลาวอยู่ที่ไทยนี่ที่ ยืมมาก็ใช้ไปหมดแล้วแต่ว่าถามว่าทุกวันนี้ยังมีเงินให้แม่มันก็ถามว่าชีวิตตอนนี้มันดีกว่าที่ทางานมันก็ดีมากดีกว่าที่ทางานเก่ามากนะครับแต่ว่ามันก็ช่วยครอบครัวอะไรไม่ได้เยอะนะครับทุกคนเอาไว้อีพีหน้านะครับจะเล่าชีวิตให้ฟังทุกอย่างเลยแต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ